ปรากฏว่าวันนี้ขึ้นไปถึง 4,500 ร้อนแรงมาก คือมันเป็นได้ทั้งวิกฤตและโอกาส เพราะว่า ในช่วงนี้ตลาด วอลุ่มการซื้อขายมันน้อยลงนะครับ อาจจะมีบรรดากองทุนที่มองตรงนี้เป็นโอกาส เพราะการที่ ตลาดบางแล้วก็มีการซื้อขายไม่เยอะเนี่ยนะครับ ก็เป็นโอกาสในการที่จะลากขึ้นลากลงได้ง่าย ภาพหลักๆของการขึ้นทองคำเมื่อ 3 วันมานี้เนี่ย โดยส่วนใหญ่ตลาดวิเคราะห์กันว่ามาจากเวเนซุเอลา ปีนี้เป็นปีทองของทองคำจริงๆ คราวนี้หลายคนก็มักจะถามว่าตกลงทองคำขึ้นแล้ว มันจะ ฟองสบู่แตกไหม หรือปีหน้า มันจะไปไหนไหมนะครับ
คะทองคำ นิวไฮครั้งที่ 51 52 แล้วนะคะ แล้วก็ดูท่าทางว่ายังไม่ชะลอความร้อนแรงเลยนะคะ ขอดูรอบล่าสุดก่อนค่ะคุณหมอ คิดว่าช่วงใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่นะคะ ตลาดจะเงียบแต่ว่ากลับบวกขึ้นมาแรงจนกระทั่งทะลุ 4,500 คุณหมอมองว่าเป็นเพราะอะไรคะ
มันจริงๆแล้วเราก็คิดเหมือนคุณกีตาร์กับหลายๆท่านนะฮะ ในช่วงวันศุกร์เนี่ยเราจำได้ว่าราคามันไม่เคลื่อนไหวเลยหลังจากที่ข่าวดีเรื่องของ CPI ออกมาเนี่ย มันก็เคลื่อนไหวน้อยมากนะครับ มันยังอยู่ที่ระดับ 4,350 เหรียญอยู่เลย นะครับ แต่พอเช้าวันจันทร์เนี่ยมันโดดขึ้นมา ทะลุไฮเดิม 4,385 แล้วก็ไปเทส 4,400 พอวันอังคารพอทะลุ 4,400 นี่เขาก็วิ่งไม่หยุด เราก็นึกว่าเขาคงจะเหนื่อยแล้วนะ 4,400 4,450 ปรากฏว่าวันนี้ขึ้นไปถึง 4,500 ก็ต้องถือว่า ร้อนแรงมาก คือมันเป็นได้ทั้งวิกฤตและโอกาส เพราะว่า ในช่วงนี้ตลาด วอลุ่มการซื้อขายมันน้อยลงนะครับ วันนี้เป็นวันในเชิงก่อนคริสต์มาสอีฟเนี่ย ก็ต้องบอกว่า พรุ่งนี้ตลาดเทรดทองทั้งหมดทั้งโลกปิดนะ พรุ่งนี้คือวันคริสต์มาส แล้วคืนนี้จะปิดทำการเร็วขึ้น คือจะ ปิดตอนประมาณ ตีหนึ่งครึ่ง บ้านเรา นะครับ ฉะนั้นก็ต้องเข้าใจกันว่าโดยองค์รวมอะวอลุ่มมันบาง และธรรมดาก็ พูดง่ายๆว่ามันราคามักไม่ไปไหน แต่ในทางกลับกัน อาจจะมีบรรดากองทุนที่มองตรงนี้เป็นโอกาส เพราะการที่ตลาดบางแล้วก็มีการซื้อขายไม่เยอะเนี่ยนะครับ ก็เป็นโอกาสในการที่จะลากขึ้นลากลงได้ง่าย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า 3 วันนี้ขึ้นมาแล้วประมาณ 140-150 เหรียญ เร็วมาก เรามาดูกราฟที่ทาง MTS เราทำให้นิดหนึ่งนะครับว่ามีครอบคลุมอะไรบ้างในเรื่องของราคาทองคำ ในกราฟแรกอันนี้เราโชว์ให้เห็นว่าปัจจุบันทองคำขึ้นมาแล้ว 72% นะฮะ 72% โดยที่ต้นปีเรามาเริ่มกันที่ 2,625 ตอนนี้สมมติจบที่ 4,500 ถ้วนๆเนี่ยก็คือ 72% นะครับ เราทำกราฟไว้ให้ว่า ในช่วง 1 ปีเนี่ยบวกมาแล้ว 71 6 เดือน 30 กว่า 5 ปี 138 อะไรทำนองนี้ กราฟนี้ให้เห็นอะไรบ้าง ให้เห็นว่าอย่างน้อยที่สุด กราฟด้านบนของราคาเริ่มไปชนแนวต้านสำคัญที่ 4,500 เหรียญละ ซึ่งตอนนี้ก็ย่อมานิดหน่อยอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาพหลักๆของการขึ้นทองคำเมื่อ 3 วันมานี้เนี่ย โดยส่วนใหญ่ตลาดวิเคราะห์กันว่ามาจากเวเนซุเอลา เวเนซุเอลาทำอะไร ก็บอกว่าเป็นประเทศที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย sanction อยู่ แล้วก็พยายามที่จะ ควบคุมการส่งออกน้ำมันของเวเนซุเอลา นั้นก็มีการปิดล้อมในทะเลแคริบเบียน ก็ เป็นความตึงเครียดแล้วกันในบริเวณการขนส่งน้ำมันออกจากเวเน นะครับ อันนี้เป็นข่าวมาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว แต่เริ่มตึงเครียดมากในช่วงเสาร์อาทิตย์ อันที่สองก็คือข่าวที่เข้ามาแทรกก็คือการที่กองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เริ่มมีการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียด้วย นะครับ ซึ่งภาพหลักๆตรงนี้ ก็น่าจะเป็นความตึงเครียดในระดับ ประเทศ หรืออาจจะลามไปถึงภูมิภาคได้ เพราะว่าก็ไปกระทบกับเรื่องน้ำมันที่ดิ่งลงมาโดยตลอดในช่วง 3 เดือนนี้จาก 70 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยก็ลงไปถึง 50 57 58 แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาบ้างนิดหน่อย นะฮะก็โดยภาพรวมมาจากความตึงเครียดเรื่องการขนถ่ายน้ำมัน ทองคำก็ เหมือนกับหาอะไรไม่เจอก็เอามาลงที่ทองคำหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ดูว่า มันอาจจะเป็นความตึงเครียดที่ลุกลาม ดังนั้นในช่วง 3 วันนี้ต้องยอมรับว่ามันขึ้นแบบ เยอะมาก ทั้งที่ข่าวเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดมันก็ออกมานานแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่มาสนับสนุน เขาได้ดีก็คือเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือวันอังคารกับวันพฤหัส วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขที่สำคัญก็คือตัวเลข การจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ออกมาต่ำ นะครับ แล้วอันที่สองก็คืออัตราการว่างงานที่สูงขึ้นนะครับซึ่งบ่งบอกถึงสภาวะทั่วไปที่อ่อนแอของการจ้างงาน กับ วันพฤหัสตัวเลข CPI ที่ออกมาเนี่ยของเดิม 3.1 คาดว่าจะออกมา 3.0 ปรากฏว่าออกมาเหลือแค่ 2.7 ตัว CPI ออก 2.7 ตัว Core CPI ออก 2.6 นั่นหมายความว่า ภาพรวมของเงินเฟ้อเนี่ยกำลังดิ่งลงด้วย ซึ่งตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เฟดเองกังวลอย่างมากว่าเอ๊ะจะลดดอกเบี้ยได้ไหมถ้าในเมื่อเงินเฟ้อยังสูงกว่าเป้าหมาย 2% อยู่เยอะ ตัวนี้ก็เป็นตัว confirm ทั้ง2ตัวว่าการตัดสินใจของเฟดที่ ประชุมเมื่อ 10 ธันวาที่ผ่านมานั้นถูกต้องก็คือลดดอกเบี้ยมานะฮะ คราวนี้ ในเทรนด์ของการลดดอกเบี้ยเนี่ยต้องยอมรับว่า พอมันเป็นเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันเกื้อหนุนกับการขึ้นของทองคำในระยะยาวๆเพราะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มันไม่ได้ให้ผลตอบแทนดังนั้นถ้ากรณีที่ดอกเบี้ยสูงนักลงทุนก็จะหันไปซื้อบอนด์หันไปซื้อสินทรัพย์อื่นๆที่ได้ผลตอบแทนแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันกลับทิศกันเมื่อดอกเบี้ยมันกำลังเป็นขาลงที่เราเจอกันอยู่ขณะนี้เนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทองคำ นักลงทุนส่วนหนึ่งก็หันกลับมาทองคำแล้วก็มีเหตุเรื่องเวเนซุเอลาก็อาจจะเป็นประเด็นให้กระชากแรงที่เราเห็นอยู่นะครับ ประเด็นถัดไป เรายังคิดว่าทองคำในสิ้นปีเนี่ยคงจะจบแถวๆนี้ละ นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีตลาด เปิดตลาดอีกทีหนึ่งประมาณ28 29 30ก็เชื่อว่ายังวอลุ่มมันยังบางเพราะว่า ซีกตะวันตกหยุดในคริสต์มาส และอาจจะลามถึงนิวเยียร์ ซีกตะวันออกของเราเนี่ยพวกเรานี่เราเล่นสองทุกเทศกาลเราชอบหมด คนไทยชอบทุกเทศกาลก็ยาวฮะยาวก็เราเชื่อว่าในช่วงต้นปีวอลุ่มก็จะยังบางจะกลับมาคงเราวันที่5 มกราคมคือวันจันทร์ นะฮะดังนั้นวอลุ่มในสัปดาห์หน้าน่าจะบางตลอดนะฮะแต่ว่าแน่นอนมันมีทั้งวิกฤตและโอกาสแต่ว่าการที่จะทุบราคาทองลงมาแรงๆตอนนี้มันไม่เห็นสาเหตุ ก็เลยเป็นการลากขึ้นไป อย่างที่คุณกีตาร์เกริ่นเมื่อสักครู่ครับ ปรากฏว่าโลหะมีค่าเกือบทุกตัวเนี่ยนะครับไม่ใช่เกือบทุกตัวเลยปรับตัวสูงขึ้นดูกราฟที่เราทำไว้ให้สิครับ เราเห็นได้ว่าตัว ราคาของแพลตินัมนะฮะซึ่งเป็นโลหะมีค่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย ขึ้นอย่างโดดเด่นมากครับ 160% แพลตินัมไว้ทำอะไร ปรากฏว่าพวกนี้มันใช้ในอุตสาหกรรม high-end นะฮะแพลทินัมก็ใช้ในเรื่องรถยนต์ด้วยในรถยนต์ EV ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันก็เป็นโลหะทั้งมีค่าแล้วก็หายากพอๆกันกับทองคำก็ขึ้นมาตามสภาพของตลาด ซึ่งแน่นอนกลุ่มของโลหะมีค่าแพลทินัมตอนนี้ที่ 1 ที่ 2 คือ silver 149% ถ้าเราจำกันได้เนี่ย silver เนี่ยเมื่อต้นปีมันยังอยู่ที่ประมาณ 28,000 ต่อกิโลนะฮะ 28,000 ถึง 30,000 ตอนนี้ราคา silver เริ่มไปแตะที่ 70,000 บาทต่อกิโลแล้ว คือขึ้นมา149% อย่างที่น้องเขาทำมาให้ดู ก็เรียกว่า โหขึ้นเร็วและโดดเด่นมากนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า silver ซื้อขายในประเทศไทยถ้าเป็นผู้ซื้อเนี่ยเสีย VAT 7นะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันขึ้นแรง แต่เวลาขายไม่มี VAT นะครับ ขายมาก็โอเค เพียงแต่เตือนว่า silver ซื้อขายทาง MTS Gold เรามีขายนะครับ ซึ่งเราเป็นผู้นำเข้า silver มาตรฐาน 99.99 จากต่างประเทศ แล้วหลอมเป็นชิ้นเล็กๆ ให้กับนักลงทุนรายย่อยชิ้นละ 1 กิโลนะครับ ก็ทั้งซื้อและขายได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ active มาก ในท้องตลาด เรียกว่าซื้อกันใหญ่เลย ตอนแรกๆที่ 2 เดือนก่อนที่หลายๆฝ่ายอยากให้เราขายเนี่ย เราก็ยังงงๆว่าเอ๊ะคนจะชอบไหม นะฮะเพราะว่า silver เนี่ยเราเป็นผู้จำหน่ายมากว่า 15 ปี แล้วก็ต้องบอกว่า เคยพยายามทำการตลาดมันก็ได้แค่ในกลุ่ม Factory Factory ก็คือบ้านเราเนี่ยเกริ่นนิดนึงว่าบ้านเรามีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ Silver Jewelry นะครับ ทั้งควบคู่ไปกับ แต่ท่านคงรู้จัก Pandora นะครับ Pandora ก็เป็น เครื่องประดับเงินที่มีความสวยงามในระดับโลกนะครับ ซึ่งมีสาขาทั่วโลก Pandora นี่ผลิตในประเทศไทยนะครับ หมายความว่ามีโรงงานในการประกอบในการผลิตต่างๆเนี่ยอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นประเทศไทยจึงเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมและมีช่างฝีมือที่ดีมากๆนะฮะในระดับโลกเลยนะครับ แต่ก่อนเราส่งออกเป็นระดับหนึ่งในระดับโลกนะ แต่เดี๋ยวนี้ถูกทั้งอินเดียและจีนแซง นะฮะ แต่ว่า Pandora ยังผลิตในประเทศไทยก็ถือว่าดี ดีที่2 ดีที่2ก็เป็น silver ดีที่3ก็เป็นพาราเดียมนะครับ พาราเดียมก็ขึ้นมา แต่โลหะมีค่าพวกนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันใช้เฉพาะในอุตสาหกรรมจริงๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือทองคำที่เราคุยกัน ขึ้นมา 72% ต้องถือว่า ปีนี้เป็นปีทองของทองคำจริงๆ คราวนี้หลายคนก็มักจะถามว่าตกลงทองคำขึ้นแล้ว มันจะ ฟองสบู่แตกไหมหรือปีหน้า มันจะไปไหนไหมนะครับ เรามีเคยทำภาพรวมให้เห็นว่า นักวิเคราะห์ในระดับโลกรวมทั้งองค์กรใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น JP Morgan Goldman Sachs UBS ทุกคนมองว่าทองคำปีหน้าเนี่ยก็มีทั้ง 4,700 4,800 5,000 วันเมื่อวานนี้รู้สึกมีบางสำนักมองไป 6,000 แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าโดยองค์รวมทุกคนมองขึ้น ทุกคนมองขึ้น ถามว่ามองขึ้นเพราะอะไรมองขึ้นเพราะว่า เรามองว่า ดอกเบี้ยยังมีโอกาสลดต่ออีกอย่างน้อย2ครั้งในปีหน้านะครับปีหน้า แต่ว่าครั้งหน้าที่จะมีการประชุมรู้สึกจะประมาณ รู้สึกจะ10มกราคมมั้งฮะถ้าไม่แน่ใจ10หรือ20เนี่ยอันเนี้ย โดยส่วนใหญ่คิดว่ายังไม่ลดโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ยังให้น้ำหนักที่ จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร ก็ยังอย่างที่ผมบอกว่า เทรนด์เนี่ยมันยังเป็นขาลงมันก็เกื้อหนุนต่อทองคำ แล้วก็ เทรนด์ของเรื่องของดอลลาร์ก็ยังดูแล้วยังอ่อนค่า นะครับมันก็เลยยังเกื้อหนุนการขึ้นต่อเนื่องนั่นเองครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะคุณหมอคะทีนี้จุดที่เป็นความน่าสนใจคือปีนี้อย่างที่คุณหมอเล่าให้เราฟังว่าเป็นปีทองของโลหะมีค่าทั้งกลุ่มเลยนะคะนอกจากทองคำที่เราคุ้นชินกันแล้วนะคะยังมีโลหะมีค่าอื่นๆที่ performance แซงทองคำด้วยซ้ำนะคะอย่างตัวของแพลตินัมหรือว่าตัวของ silver กระทั่งแพลเดียมเองก็ตามนะคะคือท่านนอกเหนือจากปัจจัยของทองคำอะไรที่ทำให้ปีนี้เม็ดเงินหลั่งไหลเข้าไปในตลาดโลหะมีค่าคะคุณหมอ
หลักๆก็คือเหตุการณ์ของสงครามรัสเซียยูเครนนั่นเองนะครับ ทำให้ ภาพรวมของทองคำมันเปลี่ยนสถานะจากการเป็นสินทรัพย์ ปลอดภัยอย่างเดียวหรือเป็นสินทรัพย์เพื่อการสวมใส่อย่างเดียวในอดีตเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์เพื่อเป็น reserve currency
ค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนตรงนี้ต้องบอกว่ามันสำคัญมากๆในระดับโลกเพราะว่าทำให้แนวคิดของธนาคารกลางหลายๆแห่งส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยนะครับเริ่ม เก็บสะสมทองคำมากขึ้น แต่เราเคยพูดในหลายๆรายการแล้วว่า ในอดีตเนี่ย ดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาหรือบอนด์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นความนิยมเป็น top นะครับเป็นที่หนึ่ง ของทุกธนาคารกลางโดยส่วนใหญ่ก็เก็บตั้งแต่ 70% ขึ้นไป นะฮะรวมทั้งไทยเราด้วย แต่พอมีเหตุการณ์เรื่องรัสเซียยูเครนและเหตุการณ์ที่สำคัญก็คืออเมริกานาโต้เนี่ย ตัดสินใจยึดเงิน ธนาคารกลางของรัสเซียที่อยู่นอกประเทศทั้งหมด หรือ ยึด ทั้งเงินฝากที่สวิตเซอร์แลนด์ยึด พันธบัตรอเมริกายึดเข้าไปเฉยๆเลย3-4 ล้าน 3-4 แสนล้านเหรียญเนี่ย นะครับก็เรียกว่า ทำให้ คือเรียกว่าตัดบ่อน้ำเลี้ยงของสหรัฐอเมริกาซึ่งของรัสเซียซึ่งตอนนั้นก็คิดว่ารัสเซียน่าจะเดี้ยงหรือหยุด ทำการสงครามได้แต่ปรากฏว่า รัสเซียมีการปรับเปลี่ยนพอร์ต ของธนาคารกลาง จาก พันธบัตรสหรัฐอเมริกาออกไปเกือบหมด แล้วก็ถือเป็นทองคำแทน สภาวะตรงนี้ทำให้รัสเซียรอด จากสภาวะที่ถูก sanction อย่างรุนแรงมา4ปีแล้วนะเหลืออีก2เดือนจะครบ4ปีสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ตรงนี้ ธนาคารกลางทุกแห่งก็เริ่มมองว่าเอ๊ะถ้า เปลี่ยนตรงนี้มันน่าจะดีกว่านะเพราะว่า ถ้าเกิดภูมิรัฐศาสตร์เกิดขัดแย้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนเนี่ยนะถ้าเกิดขัดแย้งเนี่ย เขาก็อาจจะบล็อกเงินหรือยึดเงินก็ได้ ดังนั้นตรงนี้มันก็เป็นการนำมาสู่ สงครามการค้าการนำมาสู่การ เพิ่มน้ำหนัก การ มีทองคำเป็น reserve currency มากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น ก็เป็นคำตอบอยู่อันหนึ่งว่าเอ้ยทองคำที่มันขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ฟองสบู่ แล้วคนที่ซื้อก็ไม่ใช่นักเก็งกำไร คนที่ซื้อเป็นธนาคารกลาง
ค่ะคุณหมอ
ดังนั้นสภาวะตรงนี้ ต้องบอกว่ามันยังเป็นสภาวะที่เปลี่ยน อุปนิสัยเปลี่ยนบ้านไปแล้วแล้วมันก็จะคงแบบนี้ตลอดไปครับคุณกีตาร์